โรงเรียนบ้านหว้านรัฐราษฎร์นุกูล ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลหว้านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหว้านรัฐราษฎร์นุกูล เป็นโรงเรียนมาตรฐานดีเด่น ด้านส่งเสริมคุณภาพและสุขภาพงามด้วยมารยาทไทย มีจิตอาสา เน้นคุณธรรม นำความรู้ ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับความเป็นไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รักการออม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาพอเพียง ผลงานเชิงประจักษ์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านวิชาการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหว้าน ได้ สิบเจ็ด เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง โดยแยกเป็นรายกิจกรรมดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ป หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ป หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การแข่งขันเวทคณิต ป หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเวทคณิต ป หนึ่งถึงสี่ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การประกวดมารยาทไทย ป หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ป หนึ่งถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ การประกวดแปรรูปอาหาร ป สี่ถึงหก ได้รับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดโครงงานอาชีพ ป สี่ถึงหก ได้รับเหรียญทอง กิจกรรมคอมพิวเตอร์ การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ป หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมหุ่นยนต์ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ป หนึ่งถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ป หนึ่งถึงหก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมปฐมวัย การปั้นดินน้ำมันปฐมวัย ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะ กระดาษ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การศึกษาพิเศษเรียนร่วม การแข่งขันการร้อยมาลัยดอกไม้สด ประเภท นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขัน การประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภท นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป หนึ่งถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนต์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง เข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมคอมพิวเตอร์ การใช้โปรแกรมนำเสนอ ป สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญทอง ด้านกีฬา โรงเรียนบ้านหว้าน รัฐราษฎร์นุกูล ได้เป็นตัวแทน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ หก คงแคนคำ เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬา นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง จำนวน สาม รายการ ได้แก่ เซปักตะกร้อหญิง ฟุตซอลชาย และฟุตบอลอนุบาลเจ็ดคนหญิง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายโดยใช้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ที่โรงเรียนเลือกใช้เป็นประเด็นท้าทาย คือ ข้อที่หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ประเด็นท้าทายข้อที่สอง จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดเน้นที่หก ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning มีการวัดและการประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนทุกระดับ ประเด็นท้าทายข้อที่สาม จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ศรีสะเกษเขตสอง จุดเน้นที่ห้า นำพาเทคโนโลยี การจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหว้าน รัฐราษฎร์นุกูล ในรอบหกเดือนที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี โดยได้รับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ จากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านด้วยดีเสมอมา เพราะเราเชื่อว่าการพัฒนาการศึกษาคือการพัฒนาคน